Om Shanti.
โอมชานติ
Today is tenth May
วันนี้วันที่ สิบเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ สาม
and we shall listen to the essence of today's
เราจะมา ฟังสาระของเมรีในวันนี้
In the essence,
ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน
children, you are spiritual social workers.
ลูกเป็นนักสงเคราะห์ทางจิตวิญญาณ
You have to serve Bharat
ลูกจะต้องรับใช้บา ลัดที่จะทำให้บาลัดเป็นสวรรค์
and make it into and make a land of sorrow into a land of
แล้วทำแผ่น ดินแห่งความ ทุกข์ให้เป็นแผ่นดินแห่งความสุข
peace. The question for
คำถามของเมรีในวันนี้ประเด็นใดที่ลูกๆบรามินเป็นผู้ที่มีความชำนาญในยุคบรรจบพบกัน
you Brahmin children become experts at the confluence
ในประเด็นใดของลูกๆบรามินที่จะมาเป็น
Answer,
ผู้ชำนาญในยุคบรรจบพบกัน
you have now become experts at fulfilling the desires of all human souls.
คำตอบลูกเดี๋ยว นี้นั้นได้มาเป็นผู้ชำนาญ
Human beings desire to obtain
ในการเติมเต็มความปรารถนาให้กับทุกดวงญาณ
liberation or liberation
ความปรารถนาของมนุษย์ ที่จะได้รับการหลุดพ้นหรือการหลุดพ้นใน
and you have to fulfill their desire.
ชีวิตและลูกก็จะต้อง
You have to show everyone the path to peace.
เติมเต็มความปรารถนาเช่น นั้น
Peace is not found in the forest,
ลูกจะต้องแสดงให้ทุกๆคนเห็นหนทางไปสู่ความสงบ
but the original religion of souls
ความสงบไม่ได้พบในป่าแต่
Become detached from your bodies.
เป็นศาสนาดั้งเดิมของดวงญาณ
Remember the Father,
ก็คือ ความสงบ
and you will receive the inheritance
จงมาเป็นผู้ที่ละวางจากร่างกายของลูกและจดจำพ่อ
of peace and happiness. The essence for that
แล้วลูกจะได้รับมรดก
Murli was to
แห่งความสงบและความสุข
renounce the old world
บาบาบอ กว่าบามินนั้นเป็นผู้ที่มีความชำนาญในการที่จะเติม
in this very birth and become a complete advocate of the Father.
เต็มความปรารถนาให้กับดวงวิญญาณมนุษย์
Give your finger of purity
สาระของคุณธรรมในวันนี้
and remain Manmana Bhava.
จุดแรก ให้ละ
Second point,
เลิกโลก
do the service of taking the
เก่า ในชาติเดียวนี้แล้วจงเป็นผู้ช่วยของพ่ออย่างสมบูรณ์
supreme peace. Do the service of taking
จงให้นิ้วมือแห่งความบริสุทธิ์
supreme peace.
ของลูกและคงอยู่อย่างมันมนบาป
Detach yourself from that body.
จุดที่สองให้ทำงานรับใช้ที่จะพาบาลัดไปสู่ความสงบ
Stay in remembrance of the Father
สูงสุด
and take power from him.
ละวางตัวลูกเองจากร่างกาย
Give donations of peace.
นั้นและอยู่ในการจดจำพ่อ และเอาดว
Bapdada's blessing for us
เอาพลังจากท่าน จงให้การบริจาคความสงบ
be a destroyer of obstacles.
พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้
Aspects of
ขอให้ลูกเป็นผู้ทำลายอุปสรรคแล้วจงมาเป็นผู้ที่มีปัญญาด้วยความรู้ของสามกาลเวลา
three worlds. Be a destroyer of obstacles
และสาม
and become wise with the knowledge
โลก ขอให้ลูกเป็นผู้ทำลายอุปสรรคและมาเป็นผู้ที่มี
of time worlds.
ภูมิปัญญาด้วยความรู้
Those who are full of the knowledge,
ของ สามโลกและสามกาลเวลา
three aspects of time,
ผู้ที่เต็มไปด้วยความรู้ของสาม
three worlds,
กาลเวลาและสามโลกถูกกล่าวว่ามีภูมิปัญญานั่นก็คือพวกเขาเรียกว่ากเนศ
are said to be Ganesh means
กเนศหมายถึงผู้ทำลายอุปสรรค
such
ดวงญาณเช่นนั้นไม่ควรที่จะเป็นอุปสรรคในเหตุการณ์ใดๆถ้าแม้นใครทำ
Even if someone
หรือมาเป็นอุปสรรคลูกจะต้องเป็นผู้ทำลายอุปสรรคและจบสิ้นอุปสรรค
become an obstacle, to be a destroyer of obstacles,
ดวงญาณผู้เป็นผู้ทำลายอุปสรรคจะเปลี่ยนแปลงบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมและไม่เพียงแค่จะ
Souls who destroy transform the atmosphere
ไม่พูดถึงมันเท่านั้น
and the
คติพจน์การให้ประสบการณ์
About it.
ในการปฏิบัติของสัจจะบนใบหน้าของลูกและความประพฤติของลูกคือการมี
And to give in your face and behavior
ความ สูงศักดิ์ การให้ประสบการณ์ในการประพฤติของสัจจะในใบหน้าและความประพฤติของลูกคือการอยู่อย่างสูงศักดิ์อัจฉะ
nobility. In your face and behavior
โอมชานติ
have great nobility. Acha, Om Shanti.